สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์กัน จะเป็นการทดลองอะไรนะ การทดลองวันนี้จะเป็นฝนสีใต้น้ำนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลย อันดับแรกค่ะ มีสีผสมอาหารค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ ต่อไป น้ำมันพืชค่ะ ต่อไปเป็นแก้วค่ะ เป็นแก้วใสๆนะคะ แก้วอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นน้ำเปล่าค่ะ เด็กๆจ๋า แก้วนี่อย่าลืมเตรียม2ใบนะคะ ต่อไป เป็นสลิงค่ะ เราจะเอาไว้ดูดสีนะคะ เป็นสลิงหรือว่าเป็นหลอดหยด หรือว่าเป็นหลอดน้ำก็ได้ค่ะ วันนี้ครูพีคมีสลิง อันดับแรกให้เด็กๆเทน้ำมันพืชลงไปในแก้วค่ะ แก้วใบที่1ให้เด็กๆเทลงไปเลย พอเด็กๆเทลงไปแล้ว เราจะใช้ หลอดหยดนะคะ ดูสี ดูสีตามที่เด็กๆชอบเลย ขั้นตอนนี้ให้เด็กๆสังเกตนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หยดลงไปเลย หยดลงไปทีละหยดเลยนะคะ จะหยดมากหยดน้อยหยดได้เลยนะ ต่อไปครูพีคจะใช้สีอื่นบ้าง จะได้มีหลายๆสีนะคะ หยดลงไปเลย เด็กๆ ขั้นตอนนี้ให้เด็กๆสังเกตนะ ว่าสีกับน้ำมันผสมกันไหมเอ่ย สีกับน้ำมันไม่ผสมกันนะคะ ครูพีคหยดอีก สีกับน้ำมันไม่รวมตัวกันนะ เมื่อเขาไม่รวมตัวกันตอนนี้ เราจะใช้ไม้คน เราจะใช้ไม้คน คนไปเลย คนแรงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าสีจะผสมกันไหมเอ่ย สีกับน้ำมันก็ยังไม่ผสมกันนั่นเองค่ะ แต่ว่า สีจะแยกตัวเป็นเม็ดกลมๆนะคะ จะแตกเป็นหลายๆเม็ด เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ เราควรเตรียมไว้นะ ต่อไปเราจะใช้น้ำเปล่าเทไปแก้วอีกแก้วหนึ่งเลย เทไปแก้วที่2ต่อไป จากแก้วนี้ที่เราคนแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำน้ำมันที่ผสมกับสีเทลงไปในแก้วที่มีน้ำเปล่าเลยค่ะ เทลงไปเลย ว้าว เด็กๆสังเกตสิคะว่ามีอะไรเกิดขึ้น ว้าว น้ำกับน้ำมันไม่ผสมกันนั่นเองค่ะ น้ำมันจะอยู่ชั้นบน น้ำเปล่าจะอยู่ด้านล่าง ขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะมีฝนสีรุ้งตกลงมา ให้เด็กๆค่อยๆสังเกตนะคะ เดี๋ยวต้องรอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ฝนสีจะค่อยๆหยดลงมา ครูพีคเริ่มเห็นแล้ว ค่อยๆหยดลงมาแล้ว เม็ดสีที่อยู่กับน้ำมันนะคะ จะค่อยๆลงมา ข้างล่าง เด็กๆเห็นไหมเอ่ย สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว ค่อยๆลงมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวครูพีคจะขึ้นภาพให้เด็กๆดูนะคะ ว้าว ของครูพีคสวยมากเลย นี่ เหมือนตัวอะไรเอ่ย เหมือนแมงกะพรุนก็เหมือนนะคะ ของครูพีคมีสีเขียวแล้วก็สีแดง ลูกบอลกลมๆตกลงมาแล้วค่ะ ค่อยๆตกลงมาแล้ว ทีละเม็ดทีละเม็ดเลย ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปทำการทดลองกันเลยนะคะ จากที่ฝนสีเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำกับน้ำมัน ที่เราผสมกันจะแยกตัวออกจากกันนะคะ จะไม่ผสมกันนั่นเอง แต่เมื่อเราเอาสีผสมอาหารใส่ลงไปกับน้ำมันแล้วก็คนๆๆ แล้วเสร็จแล้วเราจะเอาน้ำมันเทลงไปในแก้วที่มีน้ำนั่นเอง สีผสมอาหารก็จะค่อยๆตกลงมาในน้ำ และไปรวมตัวกับน้ำ ซึ่ง จะแยกตัวออกจากน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ และสีผสมอาหารที่เด็กๆเห็นก็จะตกลงมาสู่ด้านล่าง กลายเป็นฝนสีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองวันนี้สนุกไหมเอ่ย คุณครูขอให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรเด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย